สวัสดีครับร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยช่างยูอนุพงษ์โพธิ์ไพรนะครับ วันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่เป็นโรตารี่คูโบต้าตาช้างนะครับรุ่น RX 165E สภาพสวยใช้งานน้อย ใช้กับ 34 36 40 แรงของคูโบต้านะครับ ยันมา35 39 ใช้ได้ ใบเต็มครับใบสวยๆสภาพสวยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 43,900 บาทนะครับ 43,900 บาท ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 นะครับ 062-495-5957 ตัวนี้เป็นโรตารี่ คูโบต้าตาช้างครับรุ่น RX 165E ตัวใหม่ล่าสุดของคูโบต้า พร้อมยอยนะครับพร้อมใช้ ครับราคาไม่แพง เน้นย้ำราคา 43,900 บาทนะครับ 43,900 บาท ครับต่อมาเป็นโรตารี่ของคูโบต้าเหมือนกันครับรุ่น RX 163 DS นะครับ RX 163 DS ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 33,500 บาทนะครับ 33,500 บาท เดิมๆยังไม่ล้างนะครับเพิ่งจะใช้งานเสร็จ ตัวนี้ใบเต็มครับใบเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ใบเต็มสวยๆ พร้อมยอย ครับเน้นย้ำราคาอยู่ที่ 33,500 บาทครับ 33,500 บาท เดิมๆสวยๆครับ ครับอีกตัวเป็นโรตารี่ นะครับไม่ทราบยี่ห้อใช้กับรุ่นประมาณ น่าจะเมตร35นะครับตัวนี้ เมตร35ใช้กับ26แรงได้26 28แรงนะครับ ตัวนี้ใบเต็ม พร้อมยอย ตัวนี้ราคาที่ 13,900 บาทนะครับ 13,900 บาท ครับ ตัวนี้ใบเต็มครับ160เมตร60นะครับตัวนี้ใบเต็ม สภาพไม่สวยแต่ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาท พร้อมยอย ตัวนี้ 12,500 บาท ต่อมาครับตัวนี้เป็นโรตารี่จากค่าย PPK ครับ PPK ใบเต็มนะครับใบเต็มตัวนี้ขนาดเมตร90เมตร90ของ PPK ครับ ใช้โซ่เบอร์ 24B นะครับตัวนี้ PPK เมตร90สวยๆครับ ตัวนี้ราคา 32,500 บาทนะครับ 32,500 บาท ของค่าย PPK นะครับ ครับ ต่อมาพาชมของคูโบต้าอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ใบเต็ม ใบเต็มใบสวย ตัวนี้ของคูโบต้าตราช้าง รุ่น RX 163 DS นะครับ RX 163 ES DS ตัวนี้ราคาที่ 30,500 บาทนะครับ 30,500 บาท ของคูโบต้านะครับ พร้อมใช้พร้อมยอย พร้อมใช้พร้อมยอย ดูใบ ตัวนี้เน้นย้ำราคา 30,500 บาทนะครับ 30,500 บาท เป็น โรตารี่คูโบต้าตราช้างรุ่น RX 163 DS นะครับ 30,500 บาท ต่อมาครับเป็นโรตารี่ของคูโบต้า ตัวนี้เป็นของนอกนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้ราคานำเข้าตอนนั้นน่าจะประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ รอบจัด ประหยัดแรงครับตัวนี้ 3 ตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 23,000 บาทนะครับ 23,000 บาท ใช้กับรถไถคูโบต้ารุ่น 34 36 40 แรง ขนาดเมตร60นะครับ เป็นของคูโบต้ารุ่น KR 162 มี 3 ตัวนะครับ เริ่มต้นที่ราคา 23,000 บาท 23,000 บาทครับ เน้นย้ำราคาขายสดในราคาที่ 23,000 บาทเท่านั้นนะครับ สภาพ พอใช้นะครับ ตามสภาพตามราคา 3 ตัว ครับฝั่งนี้ด้วย 3 ตัวครับ ราคาเริ่มต้นที่ 23,000 บาท เป็นโรตารี่ของคูโบต้า รุ่น RX KR ครับ KR 162 ขออภัยนะครับ KR 162 ครับตอนนี้พามาชมของใหม่นะครับ สินค้าใหม่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง จากค่ายนาซาครับ ตัวนี้เป็นผานขุดมันนะครับผานขุดมันใบ 24 ตัวนี้ราคาที่ 15,900 บาทนะครับ 15,900 บาท ครับตัวนี้เป็นผาน นาซานะครับ 226 226 นะครับ ตัวนี้ 22 นิ้ว 6 ใบ ราคาที่ 29,500 บาทนะครับ 29,500 บาท สำหรับตัวใบ 22 5 ใบ เป็นผาน 5 ของใบ 22 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 28,900 บาทนะครับ 28,900 บาท ครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบ 24 นะครับใบ 24 24 5 ใบ 24 6 ใบนะครับ 24 5 อยู่ที่ 35,500 บาท สำหรับ 24 6 ใบ 36,500 บาทนะครับต่างกัน 1,000 นะครับ จากค่ายนาซาเป็นของใหม่ ครับต่อมาเป็นพามาชมสินค้าดีมีคุณภาพของค่ายนาซาของดีเมืองอุดรนะครับ สินค้าของคนไทยเพื่อคนไทย สินค้ารับประกันทุกตัวครับรับประกัน1ปีเต็ม หัวเกียร์ใหญ่ใบหนาครับ อุปกรณ์ทุกชิ้น มีคุณภาพตัวนี้ เป็นรุ่น RT 185นะครับเป็นเมตร80ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 56,500 บาทนะครับ 56,500 บาท รับประกัน1ปีเต็มนะครับ ของใหม่จากค่ายนาซา ครับ อีกรุ่นหนึ่งครับของนาซาของใหม่เหมือนกัน RT 165 NP เป็นเมตร60นะครับตัวนี้ฉาย34 36 40แรง โซ่ใหญ่ใบหนาครับ หัวเกียร์ รับประกันสินค้าคุณภาพรับประกัน1ปีเต็ม ตัวเล็กรุ่น165 NP นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 46,500 บาทนะครับ 46,500 บาท ท่านใดสนใจตัวไหนนะครับมาชมสินค้าได้ที่ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับยินดีให้บริการพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่การติดตามรับชมทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพร ครับหรือว่าท่านที่ให้เกียรติมาชมสินค้านะครับที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ติดถนนสี่เลนนะครับ ตรงทางเข้าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม3แยกวงเวียนนะครับไปมาสะดวก เรามีสินค้าตัวอื่นอีกมากมายหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวคูโบต้า มีรถให้บริการเลือกซื้อมากกว่า40คันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงมากกว่า100รายการนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ชุดดันดินหน้าของ คูโบต้า36แรงแล้วก็47แรงนะครับ อีกหนึ่งตัวครับเป็นสินค้าของคูโบต้านะครับตาช้าง โรตารี่รุ่น RX 165E ขออภัยครับ RX 164E ตัวนี้ราคาที่ 37,500 บาทนะครับ 37,500 บาทสภาพสวยๆ ใบเตรียมนะครับใบยังใหม่ๆอยู่ ครับ โรตารี่คูโบต้า RX 164E นะครับ พร้อมยอยพร้อมใช้ สวยๆครับ ตัวนี้ราคา 37,500 บาท ครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ตัวนี้ ครับ ต่อมาเป็นรุ่น RX 182F นะครับ ตัวนี้ของเมตร80นะครับ ของคูโบต้าตาช้าง ครับรุ่น RX 182F นะครับ ใบก็พอใช้เริ่มแหลมแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 34,500 บาทนะครับ ครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้ พร้อมยอยนะครับ 34,500 บาท 34,500 บาท โรตารี่คูโบต้าตราช้างรุ่น RX 182F สำหรับตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ เป็นคูโบต้า RX 164E ติดจองเมื่อเช้านี้ พร้อมใช้นะครับตัวนี้ พามาชมอีก 2 ตัวครับ เป็นโรตารี่ RX 180F นะครับ ตัวนี้ ราคา 30,000 บาทนะครับ 30,000 ถ้วนนะครับ รุ่น RX 180F ของคูโบต้าตราช้าง ครับ ดูใบนะครับ 30,000 บาทถ้วนครับ RX 180 F นะครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น RX 180F เหมือนกัน ครับ ตัวนี้ กำลัง เปลี่ยนฝาครอบโซ่นะครับ ตัวนี้ราคา 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาท ครับดูไปด้วย 2 ตัวนะครับ ครับนี่คือสินค้าเป็นโรตารี่นะครับ คลิปนี้จะเป็นโรตารี่ทั้งหมด ของร้านซับโปรไฟแทรกเตอร์สาขา2นิวฮอลแลนด์เครื่องอัดฟางตัวนี้อยู่ที่ 120,000 บาทนะครับ เพราะงั้นจะเป็น เครื่องอัดฟาง 2 ตัวและดำนะครับ เป็นรถไถยันมาคูโบต้า มีให้เลือกหลายรุ่นหลายรายการ ครับ ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถไถ ครับ ยางมือแรกก็มีนะครับ มือสองก็มีแล้วก็แบตเตอรี่ อะไหล่รถเกี่ยวรถไถ ครับ ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 นะครับ 062-495-5957 โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ